ทำไงอะ
ก็ต้องไปวิ่งไปทำเอาพอกลับมาก็ต้องเป็นคนดีตลอด ต้องนึกได้ว่าพ่อกับแม่เลี้ยงหนูมานาน
พ่อกับแม่มีบุญคุณไหม
มี
แล้วหนูควรจะ
มีค่า
หนูควรจะตีพ่อกับแม่ไหม
ไม่ควร
เป็นคนค่า
เถียงพ่อกับแม่ไม่ได้ไม่มี EQ
อืม
เถียงพ่อกับแม่ตีดุด่าพ่อกับแม่ไม่ดีไม่มี EQ
ตายไปแล้วเป็นไง
เป็นเปรต
ใช่แล้วถ้าหนูโมโหหนูโมโหได้ไหม
มันมีสิทธิ์แต่ว่าต้องทำเอาแล้ว หนูต้องสงบสติอารมณ์ต้องนึกได้ว่าพ่อกับแม่เลี้ยงหนูมานานแค่ไหนเลี้ยงหนูมานานมากที่สุด
ใช
ต้องรักพ่อกับแม่ตลอด
่
ถ้าดื้อหมายถึงไม่รักเลย
ค่ะ
คือไม่มี EQ นะคะ
โอเคค่ะ
รู้ไหมคะคุณแม่ ต้องจำไว้นะคะ
แล้วแม่มี EQ ไหม
มีค่ะ
แม่ขี้โมโหไหม
ไม่เคยค่ะ
จริงเหรอ
จริง